สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ ก็จะมานำเสนอนะครับ อยากให้ทุกท่านได้ทำกินดูนะครับ ก็แกงผักปังนะครับ เป็นของทางเหนือนะครับ ที่ถ้าเป็นคนเหนือนี่ก็จะรู้จักนะครับ ก็กินแล้วจะได้ปังๆ นะครับ ก็ทำง่ายมากนะครับ ตำน้ำพริกนี่เหมือนกับน้ำพริกกะปิเลยนะครับ ก็มีกะปิ มีปลาร้านะครับ ปลาร้าปลาทูเป็นตัวนะครับ ปลาทูเค็มนะครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะมีผักปัง แล้วก็มีแหนม แล้วก็จะมีมะเขือเทศเท่านั้นนะครับ ก็แล้วแต่สูตรนะครับ ส่วนตัวผมก็จะเอามะเขือเทศนะครับ ลงก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยแหนมนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้ความเปรี้ยวนะครับ เราจะได้ความเปรี้ยวจากมะเขือเทศ แล้วก็แหนมนะครับ แหนมก็ต้องใช้แหนมที่เป็นนะครับ ยิ่งเปรี้ยวยิ่งดีนะครับ รสชาติจะได้อร่อยนะครับ ออกมานี่เป็นอาหารแบบดีท็อกซ์ลำไส้เลยนะครับ ทำง่ายๆ นะครับ แล้วแต่จะใส่อะไรลงก่อนก็ได้หมดนะครับ น้ำพริกหรือว่าแหนมนะครับ ตอนนี้ก็ทุกอย่างเปื่อยแล้วนะครับ มะเขือเทศเปื่อย แหนมสุกแล้ว เราก็ใส่ผักปังลงไปนะครับ แล้วก็รอนะครับ รอให้ผักปังสุกนะครับ ก็เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆ นะครับ เมนูแนะนำนะครับ ทำง่ายๆ เอง อยากจะให้เพื่อนๆ ได้ทำ ลองทำกินดูนะครับ เพราะว่ามันอร่อยแล้วก็มีประโยชน์นะครับ ขับถ่ายดีนะครับ ลองทำดูกันนะครับ แกงผักปังใส่แหนมก็เสร็จแล้วนะครับ ดูหน้าตานะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็จะชิมรสชาติให้เพื่อนๆ ได้รู้กันนะครับ ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับ รสชาตินี่ก็จะออกเปรี้ยวๆ นะครับ เปรี้ยวๆ นิดหนึ่ง แล้วแต่เราจะชอบนะครับ แล้วก็ไอ้ผักปังนี่ก็จะลื่นๆ นะครับ ลงคอนะครับ เมนูนี้ทำง่ายๆ นะครับ ลองไปทำกันดูนะครับพี่น้อง อร่อยครับ ขั้นตอนก็ทำง่ายๆ